วันนี้เฮาจะสอนทำน้ำพริกลาบสูตรของจาวลำปางตี้หอมอร่อยเลื่องลือ ซอสกะปิกาเดชาทำอาหารให้อร่อยและมีรสชาติไม่เหมือนใครกลมกล่อมนัว เครื่องเทศวัตถุดิบที่เฮาจะใช้ในการทำน้ำพริกลาบในคราวนี้มีส่วนประกอบก็คือเอาเครื่องลาบเครื่องเทศทั้งหลายมาใส่กระทะคั่วมีเม็ดผักชีบะแคนบะแลบ ดีปีพริกไทยดำข่าตะไคร้แล้วก็จะตามด้วยหอมแดงกับกระเทียม เอาพริกแห้งมาคั่วจนหอมจนเริ่มกรอบแล้วเราก็จะมาใส่ครกตำโคกจนละเอียดเลย หลังจากตำโคกละเอียดแล้วเราก็จะมาใส่กระทะ เพื่อจะใส่ห้าโมเดชาเพื่อให้อาหารรสมันหอมอร่อยกลมกล่อมตามด้วยซอสกะปิอันแซ่บเวอร์ ซึ่งเฮาคั่วพริกจนหอมแล้วเราก็จะใส่ห้าโมเดชาไปจ้อนหนึ่ง แล้วก็ผัดกับพริกลาบให้มันเข้ากันจนหอมจนนัวแล้วเฮาก็จะได้ใส่ซอสกะปิกาเดชาตามไปแหม ซึ่งเฮาจะได้น้ำพริกลาบติหอมอร่อยรสชาติกลมกล่อมเป็นตีมีชื่อเสียงของเจ้าลำปาง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จิมเนอร์จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง